สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานส้มตำกันค่ะ ในรอบ หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ทาน นะคะ อันนี้เป็นมื้อ น่าจะว่าจะเป็นมื้อเที่ยงหรือมื้อ เย็นก็รวมยอดไปเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะ ออกกำลังกายตอนห้าโมงเย็นนะคะ กลับมาก็คงไม่ได้ทานอะไร เดี๋ยวมาชิมของแซ่บๆอาหารไทย พื้นบ้านอีสานเรา นะคะ ร้านตำมั่วนะคะ อร่อยมากค่ะ ปลาร้าไม่รุนแรงนะคะ เรา คนภาคกลางทานง่ายค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ปูปลาร้า นะคะคุณปู ป้าไม่ได้ทานนะคะ จะไปดูเฉยๆ แซ่บได้ใจพริกห้าเม็ดค่ะ แก้มด้วยปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิมทอดกระเทียมค่ะ ก็จะมี น้ำจิ้มนะคะ มีพริก แถมให้นะคะ แล้วก็เทียม กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มปลา แต่ ถ้าทานกับส้มตำแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องมา จิ้มนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กลิ่นมันนัว กลมกล่อม ไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ และอันนี้ตำมั่วนี่ก็คือมีทั้งถั่วงอก ใบผักชี ใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ ก้าน ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแดงนะคะ แล้วก็ปลาชิงชัง ถั่วลิสงนะคะ มะเขือเทศ ดิบนะคะ ร้อนมากค่ะ อืมแซ่บจริงๆค่ะ ดูสิคะ หนังปลายังกรอบกรุบกรุบกรุบเลยค่ะ ยั่วยั่วน้ำลายกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ กินแก้มกับปลา มันเข้ากันดีกัน พอดีเลยค่ะ เพราะปลามันไม่มี แก้ความเผ็ดได้ มาดูยั่วๆกันเลยนะคะ นี่ ส้มตำแก้มกับ ปลาทับทิมทอดนะคะ มันเข้ากันดีกันเลยค่ะ เพราะว่าปลาทับทิม มันจืดนะคะ แล้วส้มตำมันมี เผ็ดนะคะ รสจัดจ้าน ก็เลยคลายความเผ็ดลงบ้างนะคะ แต่ความแซ่บก็ยังอยู่นะคะ อืม มันแซ่บจริงๆค่ะ แซ่บ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณป้าขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณป้าด้วยนะคะ
Alright, alright.